สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการการขายสินค้านะครับในตลาดกลางนะ ก็เตรียมตัวเนอะก่อน อี พี หน้าอัปเดตนะครับ ซึ่งหลายๆคนที่รู้ข้อมูลแล้วเนี่ยเออมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นกับตัวเองนะครับ ทั้งผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเดิมนะสำหรับคอนเทนต์นี้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมรับฟังนะเอ่อแล้วก็ผู้เล่นทุกคนก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่ามันควรจะไปทางไหนอย่างไรอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเราก็มาที่ตลาดตลาดกลางนะครับเป็น Exchange นะ ก็เข้ามาดูรายละเอียดสินค้านะครับ อันนี้คือผมก็จะเริ่มเอ่อไอเทมทั่วๆไปก่อนละกันนะ ไอเทมทั่วๆไปที่หาง่ายที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเดิมนะ ก็คือตัว Material นะครับ วัตถุดิบทั่วไปนะเอ่อวัตถุดิบทั่วไปเนี่ยตามตามที่หลายคนรู้แล้วนะว่า อี พี หน้าอัปเดตคือจะเป็นการเปลี่ยนเซตอุปกรณ์ทั้งหมดให้ไปใช้ Ancient Equipment นะครับ หรืออุปกรณ์โบราณนะ จะทำให้ไอ้ตัวเอ่ออุปกรณ์ม่วงนะครับ ส่วนส่วนที่เป็นเอ่อกรอบป้องกันทั้งหมดนะครับ ก็คือ Off Hand เสื้อผ้าคลุม รองเท้าเครื่องประดับนะครับ คือผมก็มองมองคาดเดา คาดเดาได้แค่ว่าเอออย่างน้อย ก็ยังมีผู้เล่นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนไปใช้อุปกรณ์โบราณแน่นอนนะครับ โดยจะเหลืออุปกรณ์ม่วงอย่างเดียวที่ยังใช้วัตถุดิบในการสร้างอยู่นะครับ ที่มีความจำเป็นต่อผู้เล่นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออาวุธนะครับ ดังนั้นวัตถุดิบที่จะขายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ ก็คือวัตถุดิบที่ใช้ในการสร้างอาวุธม่วงนะครับ อาวุธม่วงหรืออาวุธทั่วไปที่เป็นส่วนอาวุธทั้งหมด ยังสามารถขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ส่วนวัตถุดิบที่ใช้สร้าง armor offhand เครื่องประดับหรือผ้าคลุมเนี่ย มันก็อาจจะลดลงจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นอันนี้คือผู้เล่นก็ต้องไปดูกันเองนะ สำรวจตลาดกันเองนะครับ ว่าอุปกรณ์วัตถุดิบ ชนิดใดนะครับ สามารถขายได้นะ วัตถุดิบที่ใช้สร้างอาวุธนะ อันนั้นยังขายได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำให้ผู้เล่นก็ ลองไปหาดูนะครับ ถ้าถ้า ถ้าอยากจะมีเงินทุนหมุนเวียนไวๆนะ นอกจากสร้าง นอกจากการขายสินค้าที่เป็นวัตถุดิบสร้างอาวุธแล้ว วัตถุดิบทั่วไปนะครับ มันก็ยังสามารถใช้ได้ในการบริจาคกิลนะ บริจาคกิลก็ยังมีคนซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ แต่ก็ไม่มากนะ ไม่มากนะครับสำหรับ ไอเทมที่ใช้ในการบริจาคกิลนะ มันมันสู้ไม่ได้กับ ไอเทมที่ใช้สร้างเกราะ ใช้สร้างเสื้อป้องกันทั้งหลายนะ มันก็จะมีแค่กระจุกหนึ่งนะครับที่ใช้ในการบริจาคกิล ก็โดยรวมนะเรื่องวัตถุดิบผมมองว่าเอ่อ ถ้าผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเดิมจะขายวัตถุดิบก็ขอให้ไปเน้น วัตถุดิบที่ใช้สร้างอาวุธเป็นหลักนะครับ อันนั้นคืออย่างที่บอกไปขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนอื่นๆนะ ส่วนอื่นๆที่ยัง ขายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวที่จับสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ไปหาได้จาก เอ็น พี ซี นะ จาก Endless Tower นะครับ ก็ไปหามาขายกันนะ แล้วก็ เอ่อ scroll ในส่วนของ scroll ก็ Book of Origin นะ Book Origin ก็ยังขายได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัว วัตถุดิบที่ใช้สุ่ม Relic นะนี่ครับ Asia Relic Chart นะครับ รวมถึงสมุดการ์ดนะ สมุดการ์ดจะบอกว่า ใน patch หน้า อี พี หน้าถือว่าจำเป็นนะ เขาบอกเลย คือคนส่วนใหญ่จะหันมาขายการ์ดอย่างเดียว จะหันมาขายการ์ดเป็นส่วนใหญ่แน่นอนแทนวัตถุดิบที่ขายไม่ค่อยออกนะครับ สมุดการ์ดราคาอาจจะเพิ่มขึ้นมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ต้องต้องดูความต้องการตลาดด้วย เนื่องจากราคามันมีขึ้นมีลง แต่ส่วนตัวผมมองว่า ไอ้สมุดการ์ดเนี่ย น่าน่าจะขายได้ดีนะครับ เพราะว่าผู้เล่น ต้องเอามาเปิดสมุด เพื่อหาการ์ดขายนะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ตีบวกนะครับ ก็ Refinement ทั้งหลายเนี่ย Refine ทั้งหลาย อี ลู โอลิ นะครับ อันนี้คือขายได้แน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ขายได้แน่นอนนะครับ ถึงแม้มันจะราคา ราคาแค่ ห้าพัน แต่ถ้าเราเน้นจำนวนนะครับ เอ่อ รายรับที่ได้มันก็จะเพิ่มขึ้น เรามาต่อกันนะครับในส่วนของ Potion และ Effect วัตถุดิบที่ยังขายได้นะก็เป็น วัตถุดิบ ที่ใช้เอ่อ Blacksmith สร้างนะครับ ก็อันนี้ก็ยังขายได้อยู่นะ เนี่ยพวกเพิ่ม damage เนี่ยนะครับก็ แล้วก็ เป็นตัวเอ่อ F F plot นะครับตัวนี้ตัวเชฟตัวนี้นะครับ ที่ได้จากร้านแป้งนะก็ยังขายได้อยู่แต่อาจจะขายได้ช้านิดนึงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อแปน แปนหมวกก็คือบูปินบูปินทั้งหลายเนี่ย อันนี้ก็ขายได้อยู่แล้วล่ะนะครับก็ ขึ้นอยู่กับ การเลือกซื้อของผู้เล่นนะว่าต้องการแผ่นไหนอย่างไรนะครับ Equipment อย่างที่บอกไปนะครับก็คือจะเป็นอาวุธเนี่ยยังขายได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนการ์ดเนี่ยครับคือจะบอกว่า เอ่อการ์ด ใน อี พี หน้าเนี่ยจะมาจะมาแทนไอ้ตัว Material ทั่วไปวัตถุดิบทั่วไปนะครับเพราะว่า เออก็ มีโอกาสขายออกได้ ได้มากที่สุดนะครับในส่วนการ์ดนะเพราะว่าความต้องการยังสูงนะ เออความต้องการสูงนะครับ เอ่อในเรื่องการ์ดนี่ก็ การ์ดใด การ์ดเด่นนะครับการ์ดใดที่เด่น ต่อเอ่อในแต่ละ patch ในแต่ละ อี พี ก็ ลองตรวจสอบจากข้อมูลที่เพื่อนๆมีแล้วกันนะครับ ไอ้การ์ดเด่นอ่ะมันก็จะ ขายออกได้ง่ายหน่อยนะ แต่ส่วนการ์ดอื่นๆก็มีโอกาสขายได้เช่นกันนะครับ ผมมองว่าเอ่อสิ่งที่จะมาแทน สิ่งแทนวัตถุดิบในอนาคตที่เราต้องสูญเสียไปนะครับ ก็คือเป็นวัตถุดิบที่ใช้สร้างเกราะป้องกันสร้างผ้าคลุมสร้างเครื่องประดับเนี่ย มันก็จะถูกโยกไปที่ อาวุธนะครับวัตถุดิบอาวุธ แล้วก็ มาส่วนการ์ดนะ ที่น่าจะขายได้ ได้ได้ดีที่สุดนะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับในมุมมองของ ผมเองนะว่า เอ่อการขายสินค้า นะครับ การขายสินค้าเพื่อหาทุน นะครับหาทุน ไว้ใช้ภายในภายในเกมนะ เอ่อ ของ ของ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้า ก็มัน มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนมากมายนะครับดังนั้นก็ เพื่อให้ทุกคนเตรียมตัวกันไว้ก่อนนะนะครับก็ลองสำรวจตลาดดูด้วยตัวเองละกันนะครับแล้วก็ลองคำนวณดูว่า อะไรที่เราหาและสามารถขายได้นะครับเพื่อทำให้เรามีทุน มีทุนหมุนเวียนในการใช้งานนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ อ่ะสำหรับ เอ่อเรื่อง การตลาดเรื่องการขายสินค้านะครับก็ มาพูดคุยแนะนำนะครับแล้วก็ เอ่อ อธิบายนะครับ คร่าวๆนะ เพื่อผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเดิมนะครับ เพียงเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็เดี๋ยว เรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ